สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุน และเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่นิ่งเงียบห่างกันไป ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 28 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10 ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานไพ่ความเครียดความกดดัน หรือยังเอาเขาออกจากความคิด หรือยังเอาเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้ หรือมีพลังงานการที่มีคนที่ทำร้ายจิตใจกับอดีตที่ผ่านมา มีพลังงานการเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน เหมือนเป็นฝ่ายเราที่ทุ่มเท เป็นฝ่ายเราที่ห่วงใย เป็นฝ่ายเราที่ดูแลกับเขาในสิ่งที่เราทุ่มเทมันเหมือนไม่ได้ยุติธรรมกับเรานะ มีพลังงานไพ่7ไม้เท้า การปิดกั้น การมีกำแพง การบล็อกการแข่งขัน หรือเป็นพลังงานการที่บล็อกการติดต่อการสื่อสาร ไปในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะ กับสิ่งที่คุณอาจจะมีปัญหาในช่วงนี้คุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตของคุณ คุณเป็นคนแก้ไขกับปัญหาที่เข้ามาด้วยตัวของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ความเก่ง ความเป็นตัวตนของคุณ มีพลังงานไพ่ The Magician เนี่ยคือการริเริ่มหรือการหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วเรียนรู้ได้ไว คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้หรือการที่คุณเรียนรู้ในทุกๆอย่างในตอนนี้ของคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่1เหรียญสิ่งดีๆ โชคดีโอกาสดีสิ่งที่ดีที่สุดนะ มีพลังงานไพ่โชคดีนะ หรือการที่กลับมาถือความรู้สึกหัวความรู้สึกนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่า มีพลังงานไพ่สามไม้เท้า เป็นพลังงานการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับอนาคตการขยับขยายในทิศทางที่คุณวางแบบแผนไว้และการที่คุณมองถึงในวันข้างหน้าของคุณมีพลังงานไพ่เดอะซัน ความสุขความสำเร็จความสมหวัง เป็นไพ่พลังงานการที่เรากลับมามีรอยยิ้มความสุขที่ได้อยู่กับตัวของเราเอง หรือมีพลังงานความโดดเด่นความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณมีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าราชินีแห่งไฟ คนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่ active ในเรื่องการงาน คนที่เป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่ทำเต็มที่นะ Queen of Wands เนี่ยคือคนที่มีความเก่งในเรื่องการทำงาน และความตั้งใจในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles นะเป็นพลังงานไพ่อัศวินถือเหรียญในตอนนี้เหมือนคุณกลับมานิ่ง หรือการดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่เคยทำให้ผิดหวัง ที่เคยทำให้เศร้าไปก็ได้นะ ในตอนนี้ในอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบันคุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับในตัวคุณเองแล้วนะครับ มีพลังงานไพ่เด็กถือดาบเป็นพลังงานไพ่ความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจ หรือมีคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆก็ได้นะ หรือมีคนที่แอบมองแอบสืบแอบส่องอยากทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงาน5ถ้วย ความรู้สึกที่เสียใจไปแล้ว มันก็คงเอากลับมาในความรู้สึกไม่ได้ สิ่งที่พังสิ่งที่แตกหักพังไปสิ่งที่ล้มไป ความรู้สึกดีๆ ที่เราเคยมอบให้เขาคนนั้น อาจจะไม่เคยเห็นคุณค่า ในวันนี้มีคนที่รู้สึกถึงการที่อยากกลับเข้ามาถือถ้วยแห่งความรู้สึกหรือการที่คุณกลับมารักตัวของคุณเองมากขึ้นก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความเสียใจนะครับ ชั่วในขณะความคิดถึงการจินตนาการในการคิดถึงเรื่องอดีตที่ผ่านไปแล้ว มันก็คงย้อนไปไม่ได้ อนาคตที่ยังมาไม่ถึงคุณอาจจะอยู่ในวันเวลาปัจจุบัน เพราะคุณจะไม่กลัวกับการที่ผิดพลาดในตัวคุณเองก็ได้นะ มันเป็นการที่กับอดีตที่ผ่านมาที่เคยผิดพลาดที่เคยทำไว้มันอาจจะเป็นการที่เราได้เติมประสบการณ์ในตัวของเราเองทำให้เรามีการที่รู้ถึงเรื่องว่าเราจะไปในทิศทางไหนในตัวของเรานะครับ มีพลังงานไพ่การไว้วางใจความและความมีมิตรภาพดีๆ ที่เข้ามาในช่วงนี้ของคุณ อาจจะพบเจอกับคนที่เข้ามาคอยเกื้อหนุนคอยเกื้อกูล เป็นกัลยาณมิตรที่ดีคอยดูแลและคอยเอาใจใส่ในตัวของคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เดอะซาโดซานนะครับ เป็นพลังงานไพ่โซวินโล เป็นพลังงานของไพ่เวลาแห่งความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นการเชื่อมต่อในจิตวิญญาณในสิ่งที่ในใต้สำนึกของคุณ คุณเห็นในความรู้สึกที่แท้จริงในตัวของคุณเอง ความหวังความฝันที่คุณหวังตั้งใจในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ลงมือทำความประสบความสำเร็จที่รอชาวธาตุดินอยู่นะครับ มีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่10 ใบนะ คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ มีคนที่เสียใจ มีคนที่เสียดาย อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่คิดเยอะคิดมากหรือการที่นอนไม่หลับ เป็นฝ่ายเขาที่รู้ถึงผลแห่งการกระทำที่ทำไว้แล้ว เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะเป็นฝ่ายที่เสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา หรือเป็นฝ่ายเขาที่เสียดาย ในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาทุ่มเทและมีอนาคตร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีคนที่อยากติดต่อ มีคนที่อยากทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ มีชาวธาตุลม ลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกคนที่เกิดวันอาทิตย์คนที่เกิดวันพุธนะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรก่อนนะครับ มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเหมือนคอย support ในเรื่องการเงินหรือเป็นฝ่ายคุณที่วางแบบแผนในเรื่องการเงินให้กับเขาก็ได้นะ Queen ถือเหรียญเป็นการกลับมานิ่งการกลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างในตัวของคุณคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์โอกาสที่แห่งความรัก Eight of Cups การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวเองนะมีพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะมีพลังงานไพ่เด็กถือไม้เท้าการติดต่อหรือคนที่ห่างกันไปหรือคนที่ต่างกันโดยระยะทางอยากติดต่อกลับมาเริ่มต้นมีคนที่รู้สึกเจ็บมีคนที่รู้สึกผิดกับการกระทำในตอนเนี้ยเขาอาจจะไปพบเจอใครใครก็คนนั้นก็ไม่ได้จริงใจกับเขาทำร้ายจิตใจกับเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้ามีพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหา มีคนที่ยังคิดถึงวันเก่าๆวันเดิมๆที่คุณเคยดูแลที่คุณเคยห่วงใยเขาที่คุณเคยทำเพื่อเขามีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้มันยังมีความหวาดระแวงกับใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะหรือเป็นฝ่ายเขาที่คิดว่ากับสิ่งที่แตกหักพังกันไปมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่ามีพลังงานคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้นะครับมีพลังงานไพ่คิงถือดาบทหารตำรวจได้มีพลังงานการที่มีใจร้อนอารมณ์ร้อนหรือเป็นพลังงานคนที่มีความเจ้าอารมณ์ในตัวเขาก็ได้นะหรือมีพลังงานการที่คนมีอีโก้อยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งในวันที่เขารู้สึกถึงความพลัดพรากรู้สึกถึงความผิดหวังในตอนเนี้ยมีคนที่รู้สึกความเศร้าความทุกข์ความเสียใจในวันที่ไม่มีคุณที่คอยดูแลในวันที่คุณคอยห่วงใยในวันที่คุณเคยทำเพื่อเขาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูแลกับเขาทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการที่เอาใจใส่คอยดูแลคอย take care แต่ในวันนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ขอถ้วยแห่งความรู้สึกที่คนคนหนึ่งไม่เคยสนใจคุณคืนมาก็ได้นะการกลับมาถือหัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าในวันหนึ่งที่คุณนิ่งในวันหนึ่งที่คุณห่างจากเขามามีคนที่จะคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยวางแบบแผนสำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วมีการวางแบบแผนมีการวางอนาคตไว้ด้วยกันนะมีพลังงานไพ่7ดาบ7ดาบคือความหวาดระแวงหรือการที่มีคนคนหนึ่งที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ได้จริงใจในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่หวาดระแวงกับการกระทำที่เขาทำไปก็ได้นะมีพลังงานการที่4เหรียญอยากกลับมาเหมือนมีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะเป็นฝ่ายเขาที่จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณมีคนที่ร้อนรนมีคนที่ร้อนใจ มีคนที่คิดเยอะคิดมาก มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้ เขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิด เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้ มีคนที่อยากกลับมาให้ถ้วยมันเป็นเหมือนเดิม เขาความรู้สึก เขาอยากบอกคุณในตอนเนี้ยว่ากับสิ่งที่ผ่านมา เขาทำให้คุณรู้สึกที่พังไป ในตอนนี้มีคนที่จะทุ่มเท มีคนที่จะพยายามทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นพลังงานการที่แบกภาระความรับผิดชอบในการกระทำของเขาทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟจัตตินะ ความ คำมั่นคำสัญญาความผูกพันเทิดกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นฝ่ายคุณที่กลับมานิ่งเป็นฝ่ายคุณที่อยู่ในบัลลังก์ของเราเป็นพลังงานการที่ยังมีคนที่ยังลืมคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่เขาเคยสัญญาความผูกมัดกับคุณไม่ได้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ความหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นฝ่ายเขาที่แอบสืบแอบส่องแอบหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Tower การแตกหักสิ่งที่พังไปหรือมีพลังงานการที่ในวันเนี้ยเขารู้แล้วว่าความการผิดหวังความเศร้าและความเสียใจในวันที่เนิ่นนานมาเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดว่ากับตอนเนี้ยคุณไม่เหมือนเดิมแล้วคุณไม่ได้ตามเขาเหมือนแต่ก่อน คุณไม่งอเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ได้นะเป็นฝ่ายคุณที่นิ่งเป็นฝ่ายคุณที่เงียบไปในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังที่คิดอยู่ว่าจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์แล้วคุณจะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาสัญญาในความรักในความสัมพันธ์อีกหรือเปล่าเขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้นะเขาอยากจะกลับมาเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นครอบครัวนะมีพลังงานการที่โอกาสที่ให้กับคนสักคนหนึ่งโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ไปนะคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะครับขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของ ชาวธาตุดินนะครับว่าเขา เป็นยังไงบ้างนะ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะมีพลังงานไพ่7ดาบเป็นพลังงานการหวาดกลัวหรือการที่กระทำการปิดบังการซ่อนเร้นความลับไม่มีในโลกหรือการที่การกระทำของเขากำลังที่จะเปิดเผยก็ได้นะคุณอาจจะรู้ทุกเรื่องราวและในทุกสิ่งทุกอย่างกับเขาเพราะมีพลังงานไพ่ Queen of Wands คุณเป็นคนที่อ่านความคิดของเขาได้คุณเป็นคนที่เรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขามาหมดแล้วคุณรู้ถึงพฤติกรรมและการกระทำคุณรู้ถึงความรู้สึกลึกๆของเขาด้วยก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเป็นพลังงานของไพ่ Victory เนี่ยคือการที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาเดินหน้าหาทักทายความเสมอต้นความเสมอปลายเขาอยากกลับมาร่วมวันที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมามีเป้าหมายความสำเร็จขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณได้หรือเปล่ามีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ Knight of Swords เนี่ยคือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายร้อนรนไม่สบายใจในตอนนี้ของเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Knight of Cups กัลยาณมิตรคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคนที่เคยเกื้อกูลคนที่เคยดูแลและคนที่เคยเอาใจใส่เขาคนที่ดูแลเขาและห่วงใยกับเขาในวันที่เขาทุกข์เศร้าเสียใจหรือในวันที่เขาไม่สบายคุณก็อยู่เคียงข้างเขาในวันนี้มีคนที่คิดถึงคุณอยู่นะมีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากทักทายมาในความรักในความสัมพันธ์ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาสิ่งต่างๆขึ้นอยู่กับวันเวลาที่คนคนหนึ่งกลับเข้ามาพิสูจน์ในตัวคุณเขานะกับอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงผ่านไปแล้วในความรู้สึกมีคนที่อยากกลับมาใช้วันเวลาร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีคนที่อยากกลับมาพบเจอกับคุณในทุกห้วงวันเวลานะครับเป็นพลังงานของไพ่โชคชะตาวันเวลานะมีพลังงานไพ่ The Empress ความจริงความชัดเจนมีพลังงานไพ่ Queen of Wands มีไพ่ของ6ดาบนะมีพลังงานไพ่คู่เข้ามานะครับเหมือนเป็นพลังงานการที่ในวันหนึ่งที่เขาไม่มีคุณแล้วเหมือนการที่เขาไปเรียนรู้กับสิ่งต่างๆมาไม่มีใครที่เหมือนความห่วงใยเหมือนความเป็นคู่กับเขาเป็นคนที่เกื้อกูลเกื้อหนุนเขาเท่าคุณก็ได้นะเหมือนโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นคนที่กลับมาพบเจอกลับเข้ามาชัดเจนกลับเข้ามาเคลียร์ใจหรือในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายที่บล็อกกันไปหรือเขาอยากให้คุณเปิดบล็อกให้เขาได้ติดต่อกลับเข้ามาพูดกลับเข้ามาคุยกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณนะคุณคือสิ่งดีคุณคือโชคดีที่เขาทำโอกาสที่ดีที่สุดหลุดมือออกไปนะครับมีพลังงานไพ่ Two of Cups เป็นไพ่แห่งความรักความสัมพันธ์ถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยแห่งสายน้ำเขาอยากกลับมาแลกถ้วยแห่งความรู้สึกเขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณเขาอยากมองตากับคุณในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาแลกกับความรู้สึกกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้เขาจะไม่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเสียใจอีกแล้วมีคนที่คิดถึงคุณมากมีคนที่รักคุณมากในตอนนี้ในวันที่เราห่างไกลกันมีพลังงานไพ่ Devil เป็นพลังงานไพ่ความคลั่งรักก็ได้นะหรือการที่เขาจะไม่หวงแหนเขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณจากกับเขาไปไหนอีกแล้วก็ได้เขาจะยอมทำทุกๆอย่างเพื่อคุณในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่รอคอยคุณอยู่โอกาสที่มีไว้ให้กับคนที่เห็นคุณค่าหรือเป็นพลังงานการที่ เขาคิดถึงความฝันความหวังที่เขาเคยทำร่วมกับคุณก็ได้นะเหมือนมีพลังงานการที่อยากมาทำทุกสิ่งทุกอย่างและเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะเป็นโอกาสที่เขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสที่คุณมอบให้เขาเขาจะทำเพื่อคุณเขาจะห่วงใยคุณมากกว่าเดิมนะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีพลังงานไพ่4ถ้วยนะเป็นพลังงานการที่ในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขาในวันนี้มีคนที่รู้ค่ามีคนที่กำลังที่ คิดอยู่ก็ได้นะมีพลังงานไพ่จัสติกนะคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันมีคนที่อยากกลับมาสัญญาความเท่าเทียมหรือคุณกับเขาอาจจะมีข้อตกลงทางด้านกฎหมายที่ยังตัดกันไม่ขาดมีคนที่ผูกพันมีคนที่ผูกมัดมีคนที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่เขาผิดคำมั่นคำสัญญาคำมั่นคำสัญญานี้ยังอยู่ในความรู้สึกลึกๆของเขานะมีพลังงานไพ่ The Magician นะครับเป็นพลังงานการเรียนรู้หรือเขาไปเรียนรู้หรือการที่เขาอยากกลับมาพูดคุยหรือการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้มีคนที่อยาก move on ออกจากคุณไม่ได้มีพลังงานของไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีมี Eight of Cups โอกาสที่คุณกับเขาได้กลับมาเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะความห่วงใยความดูแลที่คุณเคยมอบให้เขามีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์ เป็นฝ่ายเราที่กลับมานิ่งเป็นฝ่ายเราที่กลับมาคิดแต่ตอนนี้คุณจะดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาแก้ไขกับปัญหาที่เขาเคยทำให้เราผิดหวังที่เขาเคยทำให้เราเศร้าเสียใจในวันนี้เป็นฝ่ายคุณที่อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองคุณมีเสน่ห์คุณมีความมั่นใจคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของคุณเองนะกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายคุณที่พยายามมามากพอแล้ว ในวันหนึ่งที่เขาห่างจากคุณไปอ่ะเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้แล้วว่าคุณค่าในความรู้สึกเป็นยังไงนะในความรู้สึกของคุณในความรักในความ เติมเต็มให้กับเขานะมีพลังงานไพ่10เหรียญความเป็นครอบครัวอนาคตเขาอยากกลับมาสร้างครอบครัวและอนาคตกับคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นฝ่ายเขาที่แอบมองคุณเป็นฝ่ายเขาที่แอบมองคุณอยู่ห่างๆก็ได้นะความตั้งใจความทุ่มเทความพยายามในตอนนี้เหมือนกับการที่เขากำลังที่จะพิสูจน์ในตัวเขาเองว่าเขาสามารถกลับมาดูแลคุณได้นะมีพลังงานไพ่ Page of Cups เป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มีการกลับมาพูดการกลับมาคุยการกลับมาเคลียร์ใจ Queen of Swords ราชินีสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ไปในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่จะต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับคนคนหนึ่งกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่า Wheel of Fortune การเริ่มต้นความรักระหว่างห้วงแห่งความรักมีพลังงานการที่ในวันที่เขาไม่เคยแคร์ในวันที่เขาไม่เคยสนใจเขาอาจจะไปเรียนรู้กับคนที่ไม่ได้ชัดเจนกับคนที่หวังผลประโยชน์ในตัวของเขาก็ได้นะในตอนเนี้ยเหมือนการที่คุณน่ะจะเป็นฝ่ายที่มีกำแพงนะมีการเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักเหมือนโชคชะตาและวันเวลาที่เขาจะมาพิสูจน์ในตัวของเขาเองนะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณนะขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำ มีไพ่ของ The Fool นะ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดี หรือการที่เราสร้างเป้าหมายใหม่ให้กับตัวของเราเอง หรือการที่เราสนใจในเรื่องตัวของเราเองมากขึ้นก็ได้ การกลับมามีความสุขในเป้าหมายและความหวังที่เรามีอยู่นะ มีพลังงานไพ่ The Tower สิ่งที่แตกหักพังไป7ไม้เท้า Queen of Swords หน้าราชินีถือดาบนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้น มีคนที่หงุดหงิด มีคนที่ว้าวุ่น มีคนที่กังวลใจ10ดาบเป็นพลังงานความทุกข์เศร้าเสียใจ ความทรมานใจ ในวันนั้นที่ไม่เคยแคร์ไม่เคยสนใจคุณ ในวันนี้มีคนที่ แคร์ในความรู้สึกของคุณแล้วก็ได้นะ เป็นฝ่ายเขาที่อยากจะกลับมาทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ห่างไกลกัน เป็นฝ่ายเขาแล้วที่รู้ในความรู้สึกลึกๆว่ากับเขาเป็นความรู้สึกที่รักคุณอยู่ก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งความคิดถึงไพ่แห่งความโหยหา ในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่อยากกลับมาถือความรู้สึก อยากกลับมาถือถ้วยแห่งความรักความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ในตอนนี้เหมือนเขาอาจจะกลับมาเอาใจใส่คุณคอย take care คุณ คอยพูดคุยในทุกๆเรื่องกับคุณก็ได้นะ The World แห่งการเรียนรู้ Queen of Cup มีพลังงานการที่อยากเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้ เขายังแอบสืบส่องคุณอยู่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยนะเหมือนกับการที่ต่างฝ่ายต่างยังรอคอยซึ่งกันและกันอยู่ก็ได้นะ ในความรู้สึกลึกๆของเขา เขาก็ยังรักคุณอยู่ เขาคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้ แล้วเขากำลังที่จะหาจังหวะ หรือการที่เขากำลังหาโอกาสที่เข้ามา หาคุณก็ได้นะของชาวธาตุดินนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ